สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนคิดไซโค้งยืนยันแล้วนะครับว่านาโกย่าแกมปัสเอสนใจดึงตัวสุภโชคร่วมทัพและใกล้จะปิดดีลกันเรียบร้อยแล้วด้วย แม้จะยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่การพูดคุยเบื้องต้นนั้นเกิดขึ้นแล้วคิดไซโค้งนะครับเพจฟุตบอล ไทยชื่อดังนะฮะออกมายืนยันว่านาโกย่าแกมปัสเอแชมป์ดูวันครับ 2024 ให้ความสนใจในตัวเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยของคอนเซซัปโปโรไปร่วมทัพแม้ว่าขณะนี้จะยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการจากนาโกย่าแกมปัสเอ มายังคอนโซเลซัปโปโรแต่แหล่งข่าวระบุว่ามีการสอบถามข้อมูลพูดคุยกันเบื้องต้นกับคนใกล้ชิดของนักเตะแล้ว สุภโชคสารชาตินะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับคอนเซซัปโปโรโดยเฉพาะในช่วงหลังนะครับจนกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมแม้ว่าต้นสกัดจะต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นก็ตามด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมนี้เองทำให้เจ้าเช็คตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรในศึกเจลีก คิดไซคงยังระบุเพิ่มเติมว่านอกจากนาโกย่าแกมปัสเอแล้วยังมีอีกหลายทีมสนใจในศึกเจลีกที่กำลังจับตามองสถานการณ์ของสุภโชคอย่างใกล้ชิดและมีความเป็นไปได้สูงที่เจ้าเช็คจะยังคงค้าแข้งในเจลีกต่อไปแม้ว่าจะย้ายออกจากคอนซิเลียซัปโปโรก็ตามอนาคตของสุภโชคจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันต่อไปแต่ที่แน่ๆตอนนี้เจ้าตัวกำลังเป็นที่ต้องการของหลายทีมในเจลีกนะฮะก็ต้องบอกว่าฝีเท้าเนี่ยระดับเจลีกนะครับท่านผู้ชมอายุก็ยังน้อยอยู่นะครับโลดแล่นได้อีกนานส่วนทีมไหนจะได้ตัวไปนะครับน่าจะเป็นนาโกย่าแกมปัสเอนะครับเพราะสื่อญี่ปุ่น ตีข่าวด้วยนะครับก็น่าจะมีการเซ็นสัญญากันเร็วๆนี้ส่วนทางฝั่งของคอนโซเลซัปโปโรน่าจะตกชั้นค่อนข้างแน่นอนนะครับสถานการณ์แบบนี้ไม่น่าจะเหลือแหละครับท่านผู้ชม ด่วนชิดชนุพงศ์ยกเครดิตขอนแก่นพาติดธงทัพช้างศึกชุดใหญ่ความฝันในวัยเด็กนะครับชิดชนุพงศ์โชติขอบคุณขอนแก่นยูไนเต็ดที่ช่วยยกระดับสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วชิดชนุพงศ์โชตินะครับมอบเครดิตให้กับต้นสกัดอย่างขอนแก่นยูไนเต็ดที่ให้โอกาสเขาจนกลับมาโชว์ฟอร์มแกร่งและมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในวันนี้สำหรับชิดชนุพงศ์นะครับได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องกับขอนแก่นยูไนเต็ดจนมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในโปรแกรมฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายน ดีใจมากครับที่ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมที่มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่มันเป็นความฝันตั้งแต่เด็กแล้วตอนได้ดูไลฟ์สดประกาศพอได้ยินชื่อเราก็ดีใจมากไม่คิดว่าจะมีโอกาสครับด้วยผลงานของทีมก็ยังไม่ได้ดีมากนักและที่ผ่านมาก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยชิดชนุพงศ์กล่าวผมตั้งเป้าทำเต็มที่ครับกับโอกาสในครั้งนี้และต้องขอขอบคุณสโมสรขอนแก่นที่ทำให้ผมกลับมาอยู่บนเส้นทางของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพและรับใช้ทีมชาติหลังจากที่ผมห่างหายจากวงการฟุตบอลไปประมาณ2 ปีแต่ขอนแก่นยังเชื่อมั่นและให้โอกาสกับตัวผม การร่วมกับทีมงานโค้ชอิชิอิก็เคยได้พบกันตอนไปทีมชาติไทยชุดU23 ปีที่กาตาร์ซึ่งตอนนั้นโค้ชอิชิอิไปด้วยในฐานะที่ปรึกษาโค้ชเคยบอกกับทุกคนภายในทีมว่าเขามีรายชื่อของเขาอยู่แล้วขอให้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เมื่อกลับมาเล่นให้กับต้นสังกัดโดยโค้ชก็ยืนยันเองว่าใครทำผลงานได้ดีก็จะได้รับโอกาสสุดท้ายนี้อยากขอบคุณทุกคนและครอบครัวที่ support ผมมาตลอดโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ยากลำบากผมจะตั้งใจและทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดเพื่อให้ได้มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างต่อเนื่องนะครับ รอมานานทิตาธรนะฮะพูดถึงอิชิอิตรงๆหลังติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกฟีฟ่าเดย์ รอมานานครับทิตาธรพูดตรงๆถึงอิชิอิหลังติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายน โดยไทยรัฐทีวีช่อง 32 ถ่ายทอดสดนะครับ วันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ ทิตาธรนะฮะอักษรศรีหวังพิสูจน์ผลงานของตัวเองในการฝึกซ้อมเพื่อต่อยอดกับโอกาสในการลงสนามกับทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกใน 2 เกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ที่ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเลบานอนและทีมชาติสปป.ลาว สำหรับทิตาธรนะครับแบ็กซ้ายจากอุทัยธานี FC ถือเป็น1ใน4นักเตะหน้าใหม่ที่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดU23 ปีแล้วโดยมีชื่อครั้งล่าสุดเมื่อ 4 ปีก่อนผมรู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากครับที่รู้ว่าตัวเองมีชื่อติดทีมชาติไทยผมรอโอกาสนี้มานานแล้วเพราะตั้งแต่ติดทีมชาติชุดU23 ปีก็ไม่ได้ติดทีมชาติอีกเลยผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากจริงๆเพราะไม่คิดว่าจะมีวันนี้และจะมีชื่อของตัวเองในครั้งนี้ด้วย หลังจากที่รู้ว่ามีชื่อติดทีมชาติไทยก็ได้โทรหาพ่อแม่รวมถึงป้าแปงทิตาวีทุกคนแสดงความยินดีกลับมาทั้งหมดพร้อมอวยพรให้กับผมด้วยผมคิดว่าการลงเล่นที่สม่ำเสมอและมาตรฐานส่วนตัวกับอุทัยธานี FC อาจทำให้ฟอร์มของผมไปเข้าตาโค้ชของ EGE จนมีชื่อครั้งนี้ด้วยรวมถึงเกมรับที่เล่นกันได้ดีกับทีมด้วย ก่อนที่จะเข้าแคมป์ผมจะพยายามฟิตร่างกายให้สมบูรณ์เต็มร้อยครับเพราะอิชิอิมีแทคติกที่ใช้แบ็คทั้งสองฝั่งเติมเกมขึ้นลงตลอดก็จะต้องพัฒนาเกมรุกให้ดีขึ้นอีกด้วยแต่ละคนที่มีชื่อติดทีมเข้ามาทุกคนก็มีฝีมือและผลงานก็ดีอยู่แล้วผมจะพยายามทำงานในช่วงฝึกซ้อมให้ดีที่สุดเพื่อต่อยอดในการลงสนามให้ได้นะฮะก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับนิวเจนใหม่ทีมชาติไทยของเรานะฮะ ลุยลีกสเปนต่อมูฮัมหมัดอุสมามูซานครับเบียนร่วมทัพจาบีคาตาเกนาลุยลีกสเปนเมื่อช่วงกลางดึกของวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับณท่าอากาศสุวรรณภูมินะฮะเจ้าเม็ดหรือมูฮัมหมัดอุสมามูซาดาวยิงฟุตซอลทีมชาติไทยในวัย 26 ปีเดินทางออกไปร่วมทัพสโมสรจิมบีคาตาเกนาทีมแชมป์ฟุตซอลลีกประเทศสเปนแล้วบรรยากาศก่อนเดินทางไปเป็นไปอย่างอบอุ่นโดยมีคุณยายครอบครัวพร้อมด้วยบอสไตคุณ ทักขสิทธิ์จิตติววิทย์ประธานกรรมการบริษัทไอมาเน่ไทยแลนด์จำกัดกับคุณแปมเกตสุดาแป้งเรือนประธานสโมสรแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดและอาจารย์นครชูสอนสายเดินทางมาร่วมส่งดาวยิงทีมชาติไทยกับการไล่ล่าความฝันในลีกยุโรปครั้งนี้นะฮะก็ขอให้โชว์ฟอร์มปังๆนะครับแล้วก็เป็นที่โด่งดังไปทั่วยุโรปเลยแล้วกันนะครับคอยตามเชียร์อยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ เราปิดท้ายกันที่สุพนัทนะครับลงซ้อมเป็นครั้งแรกกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังกลับจาก OH ลูเวน กลับบ้านเรานะถูกแล้วหลังจากที่ได้ยุติสัญญายืมตัวกับ OH ลูเวนทีมในศึกจูปิแลโปรลีกลีกสูงสุดของเบลเยียมไปเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาล่าสุดจะแบงค์สุพนัทเหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยก็กลับมาที่ต้นสกัดอย่างแท้จริงอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วโดยสุพนัทเหมือนตาเพิ่งลงสนามฝึกซ้อมกับทีมเป็นครั้งแรกณ บุรีรัมย์แคมป์บางบ่อสมุทรปราการณวันที่ 9 พฤศจิกายนร่วมกับนักเตะบุรีรัมย์เตรียมความพร้อมก่อนบุกเยือนระยอง FC ในศึกฟุตบอลไทยลีกวันที่ 10 พฤศจิกายนอย่างไรก็ตามสุพนัทจะสามารถลงทะเบียนลงเล่นในเกมไทยลีก อีกครั้งได้ในช่วงเลกที่ 2 นะฮะขณะที่ AFC Champions League Elite พร้อมช่วยทีมได้ในทันที ในเกมที่จะเปิดสนามช้างอารีนาต้อนรับการมาเยือนของคาวาซากิฟรอนตาเร่ทีมเก่าของชนาธิปสรงกระสินธ์ในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะฮะ ก็ดีๆต้อนรับเจ้าแบงค์นะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 10 พฤศจิกายน